เมื่อเช้านะครับผมได้มีโอกาสคุยกับ เจ้าของทีมราชบุรี FC นะครับ โอ้โหสนุกเลยฮะคุยเรื่อง ไอ้แถนะครับโอ้โห คือ ไม่มีใคร เอาไอ้แถเลยนะครับ เอือมระอามากๆครับ <coughs> ไอ้แถนี่ยังไปล่อทีมราชบุรี FC เลยฮะอันนี้หนุกครับ <coughs> ยังไปล่อทีมฟุตบอลเลยนะฮะ นี่โอ้คนนี้รู้จักด้วยนะ นี่คุณโอ๊ต อะไร วิทวินเหรอ นะครับโอ้โหคุณโอ๊ตนะครับใช่ครับ คุณโอ๊ตวิทวินเสียฟุกใช่ไหมใช่ครับ เมื่อเช้าคุยกับเสียฟุกอยู่มาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็คุยกับเพื่อนนี่ทำทั้งหมดทำ3สายฮะคุยกับเพื่อนที่เป็น DSI อีกคนหนึ่งฮะ กำลังคิด วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะในเรื่องของ บักแถนะครับเจ๊แถนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเร็วๆนี้ฮะสำหรับเจ๊แถนะครับ แต่ก็โอเคเข้าใจครับเจ๊แถเขาจะแถไปเรื่อยฮะ ยังไม่ ครับเฮียโชคดีครับโชคดีครับ ยังไปโกงทีมราชบุรี FC เลยนะครับเจ๊แถสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไปบิดเขาเลยฮะ นะครับ เจ๊แถนี่ไปบิดทีมราชบุรี FC นะครับ โอ้โหเหลือเชื่อนะครับว่าคนคนนี้แม่งบิดทุกวงการรันทุกวงการเลย